มันก็ได้เจอแบบผู้ชายที่ทำกินแล้วก็พร้อมจะดูแลเราอะค่ะ ส่วนมากก็จะเจอแบบมาอยู่เฉยๆอะไรประมาณเนี้ย รับในความเป็นเราได้อะไรแบบนี้มากกว่า ก็เงินสดสองแสนค่ะ แล้วก็ทองสองบาท อ่าโฉนดที่ดินหนึ่งใบ แล้วก็รถสี่ประตูหนึ่งคันเอ่อ แม่วัวเก้าตัว
เอาเป็นผู้หญิงมาขอผู้ผู้ชายยังไงครับรู้สึกยังไงฮะ
ก็มันก็รู้สึกโอเคค่ะ เพราะว่า เรา ก็อยากได้ผู้ชายที่แบบว่ามันคือรู้สึกว่าเขาโอเค ดูแลเราดีมาทุกอย่างอะไรประมาณนี้เขาพร้อมทุกอย่าง
อ่า
พร้อมที่จะให้เราทุกอย่าง
โอ้
ก็เลยแบบ เรามาขอเองเลยฟ้าเพราะเราอยากได้
คิดว่าเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดไหม
ก็คิดว่าเราโชคดีมากกว่า โอเคค่ะทั้งความรู้สึกแล้วก็การอยู่ด้วยกันมันโอเคทุกอย่างก็ยอมที่คิดที่ว่ามาขอเขาดีกว่าเพราะว่าอยากได้คนนี้ อยากฝากค่ะว่าถ้าเกิดเราได้เจอผู้ชายที่คิดว่าเขารักเราจริงเขา จริงจังกับเรา มันไม่ใช่เพราะเงินอะเพราะว่ามันมีหลายเหตุผลที่คนสองคนรู้กันอะอะไรประมาณนี้ก็ ไปขอเลยค่ะ ผู้หญิงส่วนมากก็จะเลือกผู้ชายที่ใจนะ แต่ว่าผู้ชายก็จะเลือกผู้หญิงที่สมอง แต่หนูคิดว่าหนูเลือกที่ สมองด้วยแล้วก็ใจด้วยเจอยังไงก็มันไปเจอกันโดยบังเอิญนะไปกินข้าวก็เจอกันโดยบังเอิญเขาเป็นผู้ชายที่ ทำคือเขาทำกินนะหนูก็คิดว่าก็ลองคุยคุยดูมันก็โอเคค่ะ ที่ผ่านมาก็ที่เจอมาก็ไม่ไม่มีใครดูแลเราได้อะส่วนมากก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลลูกเอง แล้วก็เป็น คือก็ผ่านการมีครอบครัวมาหลายคนแล้วด้วย
โอ้
ก็คือแบบก็เจอแต่แบบที่ว่าไม่ได้รักษาความรู้สึกเขาอะไรประมาณนั้นที่ผ่านมาก็ไม่โอเคเลยสักคนมัน
โอ้
มันความรู้สึกไม่โอเคมาหลายครั้งแล้ว
เออคือ
ต้องดูแลแบบในครอบครัวทุกอย่างแค่ดูแลความรู้สึกอันนี้โอเคที่สุดแล้ว
โอ้เยี่ยม
อ้าวโอเค เจ้าบ่าวเจ้าสาวปล่อย ปล่อยเจ้าบ่าวถือมาหาพ่อหาแม่ โอเคยัง
ครับ
ครับโอเคครับ
เอาเจ้าบ่าวปล่อยแม่วางก่อน พ่อเปิดกล่องใหญ่แม่เปิดกล่องเล็ก ลองที่ ทองมาจากตำบลวังไผ่ จะเหมือนตำบล พุทธหวันไหมอ่า เออ